สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบโมเมขายที่ดินอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะโมเมขายที่ดินนะคะ จะมาอัปเดตนะคะ ที่ดินแปลงที่เหลือนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ มีทั้งหมด 24 แปลงนะคะ ตอนนี้นะคะ เหลืออยู่ 4 แปลงสุดท้ายแล้วนะคะ ที่ดินนะคะ ด้านหลังนะคะ ติดริมคลองธรรมชาตินะคะ ส่วนด้านหน้านะคะ ติดถนนสาธารณะนะคะ แล้วก็มีรั้วคาร์บอยทุกแปลงเลยนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะอยู่คลอง30นะคะบนบางปรากฏนะคะอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกนะคะ วันนี้นะคะให้ทุกท่านนะคะ ชมบรรยากาศของภาพมุมสูงนะคะ เราได้ทำการไลฟ์สดนะคะ ติดตามนะคะในเพจนะคะโมเมขายที่ดินได้นะคะ หรือสมนวันศรีกุดนะคะโมเมนะคะจะแผ่นกล้องนะคะ ให้ทุกท่านนะคะ ชมบรรยากาศของแปลงที่ดินนะคะ แปลงที่ดินนะคะอยู่ทางด้านนู้นนะคะ จะมีธงสีชมพูปักหน้าแปลงนะคะ ตอนนี้นะคะเหลืออยู่เพียง 4 แปลงเท่านั้นนะคะ คือแปลง 13 14 15 และแปลงที่ 19 นะคะ จาก 24 แปลงนะคะ ที่ดินขนาด 200 ตารางวานะคะ ที่ดินด้านหลังติดริมคลองธรรมชาติด้านหน้าติดถนนนะคะ แล้วก็อยู่ใกล้ถนนสี่เลนนะคะ ที่กำลังสร้างใหม่ของจังหวัดนครนายกนะคะ ที่ดินสวยๆแบบนี้นะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ จาก 24 แปลงนะคะ ย้ำๆนะคะ เพียง 4 แปลงเท่านั้นนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ลูกค้าส่วนใหญ่นะคะ จะกลัวเรื่องของน้ำของไฟนะคะ ที่นี่นะคะ ไฟฟ้านะคะต่อให้นะคะ ถ้าลูกค้านะคะเข้ามาอยู่นะคะดำเนินการ ให้การไฟฟ้านะคะ ลงมาปักเสาไฟให้เลยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ สามารถทักมาสอบถามเมย์ได้นะคะ หรือ add ID Line เมย์นะคะ 0924982979 ค่ะ โทรนะคะ 0631516399 นะคะ โมเมนะคะ ฝากทุกท่านนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ ติดตามเพจโมเมขายที่ดินนะคะ เป็นกำลังใจให้โมเมด้วยนะคะ แปลงตรงที่เมเดินนะคะ คือลูกค้าซื้อไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ถมให้ลูกค้าฟรีนะคะนี่นะคะ ก่อนซื้อที่ดินทุกครั้งนะคะ อยากให้ลูกค้าทุกท่านนะคะ มาชมที่ดินก่อนตัดสินใจซื้อทุกครั้งนะคะ การพัฒนาที่นี่นะคะ ดีมากๆเลยนะคะ ตรงด้านนู้นนะคะ ก็เป็น ร้านค้านะคะนู้นนะคะ ร้านค้านะคะ บริเวณรอบๆนะคะ มีเพื่อนบ้านนะคะ ไม่เหงานะคะ นี่นะคะ สำหรับวันนี้โมเมลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ